สวัสดีครับ ผมนาย Patcharapong Neampracha ครับวันนี้ผมจะมา ทดลองโปรแกรม ตรวจจับข้อผิดพลาดนะครับ โปรแกรมเลขครับ ก็คือถ้าเราใส่ ตัวอักษร เข้าไปในตัวเลขแล้วมาบวกกันเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นครับก็จะฟ้องว่าผิดพลาดนะครับนี่คือโปรแกรมนะครับ ผมตั้งไว้แค่นี้เลยครับเรามาลองรันกันดูดีกว่าครับ ใส่ชื่อผมเลย เราลองเลขธรรมดาก่อนนะครับ20 20นะครับไม่ได้บวกกันครับได้40นะครับ ลบกันครับ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นความข้างเคียงครับ ครับเรามาลองใส่ตัวอักษรเข้าไปในช่องนะครับ เช่น A B แล้ว A C ปึ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ให้ใส่พวกตัวเลขชนิดของตัวเลขอะไรอย่างนี้ครับ ลองเอาเลขผสมกันกับตัวหนังสือ ดู ก็ไม่ได้ครับ ตัวฟ้องนะครับ ครับผมลองเลขเยอะๆได้ครับมันก็อย่างที่ตั้งเอาไว้ ครับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ